คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันอังคารที่ 7 กันยายน 2564 ครับวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของทีเด็ด ซัมเมอร์ ทีเด็ด ซัมเมอร์ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 1 ชุดที่ 2 ให้เลข 3 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 15 18 3 ตัวมี 018 615 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 2353 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดซัมเมอร์ให้ 457 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 475 ให้ 457 ออก 475 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ทีเด็ดซัมเมอร์จะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยหมีแพนด้างวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 หมีแพนด้าให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 2 ตัวให้ 6065 3 ตัวให้ 865 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหมีแพนด้าให้ 754 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายวันที่ 1 ออก 475 ให้ 754 ออก 475 ออกตัวกลับของเลขท้าย 3 ตัวท้ายวันที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หมีแพนด้ายังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยพรมลิขิตงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 พรมลิขิตให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 9 มี 90 93 96 3 ตัวมี 190 896 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 2 2 ตัวมี 22 25 28 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา พรหมลิขิตให้เลข 4 กับเลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 475 เลขท้าย 2 ตัวออก 79 ถูกเลข 4 ถูกหลักร้อยของท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมา แล้วก็ถูกเลข 7 ถูกหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้พรหมลิขิตยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยอาจารย์ศักดิ์ศิริงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 อาจารย์ศักดิ์ศิริให้ชนเด่นให้เลข 0 เลข 7 เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 2 ตัวมี 19 29 59 89 3 ตัวมี 459 329 619 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ศักดิ์ศิริหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ศักดิ์ศิริจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 ดังนี้ คู่เด่น 61 67 71 70 78 98 ชุดเด่น 698 798 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ